ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะจัด Meet and Greet มีแจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะก็สมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนาฬิกายี่ห้อหนึ่งนะเพื่อนๆที่ดูคลิปผมเป็นประจำจะรู้ว่าผมตอนนี้กำลังอินอยู่กับนาฬิกายี่ห้อหนึ่งนะฮะ ยี่ห้อที่มีโลโก้นาฬิกาทรายติดปีกนะผมกำลังพูดถึงนาฬิกา Longines นะฮะในอดีตตอนที่ผมเริ่ม สะสมนาฬิกาใหม่ๆเนี่ยนาฬิกา Longines คือหนึ่งในยี่ห้อที่ผมมีความสนใจมากๆ แล้วก็ตามสะสมอยู่ได้พักใหญ่ๆนะฮะเพื่อนๆอาจจะถามแล้วเลิกทำไม ตอนนั้นที่จำเป็นต้องเลิกเพราะว่า ด้วยปัญหาของทุนทรัพย์ส่วนตัวนะเราไม่สามารถจะเล่นนาฬิกาทุกๆยี่ห้อได้นะเช่นผมเคยเล่นนาฬิกาหลายๆยี่ห้อเนี่ยนะ ก็มาที่แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งไปเลยนะฮะนั้น Longines เนี่ยก็ยังอยู่ในใจผมมาโดยตลอดนะฮะพอมาถึงวันนี้เนี่ยผมเริ่มมีความรู้สึกว่า Longines ในระยะหลังๆเขาเริ่มมาดีนะฮะแล้วก็เป็น entry luxury ที่ราคาจับต้องได้ดีไซน์สวยนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดของ Longines ที่ผมชอบก็คือว่าเขาจะเป็นแนวที่ดูคลาสสิกนะฮะจะไม่หวือหวาแต่สามารถจะอยู่ได้ดูได้นานนะไม่เบื่อนั่นเองนะฮะวันนี้นาฬิกาที่ผมเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะคือนาฬิกาเรือนนี้นะฮะ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเขาเป็น Longines Spirit นะฮะถ้าจะเอาเต็มตัวเลยก็ Longines Spirit Zulu Time 1925 นะฮะเป็น Two Time Zone นั่นเองนะฮะหรือที่บางคนก็เรียก GMT นะฮะไอ้ Two Time Zone เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันนาฬิกาที่มีประโยชน์มากๆนะฮะเพราะว่าการที่เราไปต่างประเทศนะหรือเราต้องการจะรู้เวลาต่างประเทศ เช่นว่าเราอาจจะอยู่ที่สิงคโปร์ นะฮะซึ่งสิงคโปร์เนี่ย เวลาอาจจะต่างกับประเทศไทย 1 ชั่วโมง ดังนั้นเมื่ออยู่ที่สิงคโปร์แต่เราก็อยากจะรู้ประเทศไทย เวลาเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะเซตเป็น two time zone นะ เข็มหนึ่งบ่งบอกว่าเป็นเข็มของที่นี่ นะอีกเข็มหนึ่งก็บอกว่าเป็นเวลาที่สิงคโปร์นะซึ่งเราจะเอาตัวไหนเป็นหน้าจอ main ก็ไม่เป็นไรนะ ซึ่งโดยหลักการที่ดีที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยก็คือ ที่ที่เราไปเนี่ยเราใช้เป็นหน้าปัด main นะเราจะได้ไม่หลงเวลานะฮะแล้วก็ เวลาที่บ้านเราก็คือใช้เข็ม time zone ที่2เนี่ยเป็นตัวบ่งบอก แต่จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยมันใกล้เรามากๆ time zone มันต่างกันนิดเดียวเนี่ยเราอาจจะไม่มีความรู้สึกว่ามันแตกต่างนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไปยุโรปนะเวลาแตกต่างประเทศไทยถึง 5 ชั่วโมงนะ โดยที่ทางนู้นเขาจะช้ากว่าเรา 5 ชั่วโมงเนี่ยบางทีมันนึกไม่ออกนะเราก็อาจจะต้องใช้ตัวนาฬิกาที่มี time zone เนี่ยมาช่วยนะฮะซึ่งนาฬิกาของ Longines เรือนนี้เนี่ยนะ Spirit Zulu Time เนี่ยนะฮะ เรือนที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็น2กษัตริย์นะฮะเขาก็จะมีแบบหน้าปัดสีดำธรรมดานะที่ไม่ใช่2กษัตริย์ด้วย พอเป็น2กษัตริย์เนี่ยตรงขอบเนี่ยเขาก็จะเป็นขอบทองนะฮะทำจากทอง 18K นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยตรงขอบก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีมิเตอร์ต่างๆนะฮะที่อยู่บนขอบนะเป็นสีดำนะนั้นเวลาเราใส่อยู่บนข้อมือเนี่ย Longines เนี่ยจะไม่ตะโกนนะคำว่าไม่ตะโกนนะที่นี้ก็คือเรามองเราดูมันก็คือเรียบๆเป็นนาฬิกาเรียบๆหรูๆหนึ่งเรือนที่ใส่แล้วคนอาจจะไม่ได้สนใจมากนักแต่สำหรับตัวเราเองเนี่ยเวลาเราสวมใส่เนี่ยถ้าเพื่อนๆใส่นาฬิกาที่มันมีความแฟนซีมีสีสันฉูดฉาดหรือว่าเป็นแบบที่มันมี ลูกเล่นมากมายเนี่ยเราจะสังเกตว่าเราจะเบื่อง่ายนะ คนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่พูดง่ายๆก็คืออยู่ในวงการนาฬิกามา หลายสิบปีนะฮะพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมกลับมีความรู้สึกว่าพูดง่ายๆก็คือออกแบบ ให้มัน simple ที่สุดนะมันจะดูคลาสสิกมันจะดูได้ทนแล้วเราจะไม่รู้สึกเบื่อนาฬิกาเรือนนั้นได้ง่ายนั่นเองดังนั้นนาฬิกา Longines เนี่ยเขาก็ใช้ philosophy ตรงนี้ในการออกแบบนาฬิกานะนั้นนาฬิกาของ Longines ออกมาก็คือจะดู มินิมอลนิดนึงนะแล้วก็จะดูแบบคลาสสิกนะใส่ได้ยาวๆจะไม่รู้สึกว่ามันเบื่อเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่ได้ดีไซน์ให้มันดูหน้าปัดรกไม่ได้ดีไซน์ให้มันดูแบบสีสันฉูดฉาดจนกระทั่งใส่สักพักหนึ่งแล้วเราก็ไม่อยากจะใส่แล้วเป็นต้นนะฮะนั้นนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมาพร้อมกับกลไกที่ผ่านการตรวจสอบจาก COSC นะฮะได้รับโครโนมิเตอร์นะ Certify นะครับแล้วก็กันน้ำได้ถึง100 เมตรนะฮะอื่นๆเนี่ย เพื่อนๆต้องลองดูนะฮะแล้วตรงนี้เขาก็จะมีสายให้อีก1เส้นนะฮะ ก็ใครที่ชอบสายผ้าเนี่ยก็คงจะชอบนะแต่ตัวผมเองผมไม่ชอบสายผ้าเท่าไหร่ นั้นสายนี่ก็สำหรับผมมันคือเฉยๆแต่มันมีสายให้ถึง2เส้นก็ทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนบุคลิกในการสวมใส่นาฬิกาได้นะใครที่บอกว่าใส่นาฬิกาสายเหล็กนะแล้วมันรู้สึกว่า มันเรียบหรูเกินไปนะก็ลองเปลี่ยนเป็นสายผ้ามันก็จะทำให้มันดูสปอร์ตขึ้นนะเปลี่ยนลุคของมันนะให้เป็นนาฬิกาที่ใส่ชิลใส่สปอร์ตนะใส่ไปลุยนั่นเองนะฮะส่วนถ้าต้องการที่จะออกงานใส่ให้มันเรียบหรูแล้วก็ใส่สายเหล็กขึ้นไปมันก็จะได้ตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับ เพื่อนๆว่ายังไงครับสวยหรือเปล่านะฮะ สำหรับตัวผมเองอย่างที่ผมบอกเนี่ย Longines เขาออกแบบนาฬิกามาค่อนข้างมินิมอลนะฮะแล้วก็นาฬิกาก็ดูสวยเรียบ นะเรียบหรูนะฮะแล้วก็การออกแบบของ Longines เนี่ยมองแต่ไกลสามารถจะเดาได้เลยว่านี่คือนาฬิกา Longines นะครับ ก็ สำหรับผมแล้ว ช่วงนี้กำลังอินกับ Longines นะฮะก็ดูมาหลายๆรุ่นนะมีหลายๆรุ่นตัวใหม่ๆก็ค่อนข้างสวยก็ ค่อยๆติดตามนะนั้นเพื่อนๆที่ ดูช่องของผมอยู่เนี่ยผมก็มี คุยกับทาง Longines นะฮะ ว่าอยากจะให้เพื่อนๆมา ได้ดู คอลเลกชันใหม่ๆของทาง Longines เขานะฮะตัวผมเองก็อยากดูก็ชวนเพื่อนๆมานั่งดูกันด้วยนะฮะ ก็ถ้าใครเป็นแฟนเพจอยู่แล้วก็ สมัครแล้วเราก็เจอกันนะครับ อันนี้ก็ คือ Longines Zulu Time นะครับ 1925 นะฮะ ชอบไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ สำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ